พูดถึงเรื่องของสินค้าการเกษตรยังไม่หมดสิ้นเสียทีเดียวนะครับ เรื่องของน้ำตาลทรายหลายคนก็เป็นห่วงกันอยู่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรีครับบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบราคาน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์หลังรัฐบาลประกาศให้เป็นสินค้าควบคุมครับ ตามที่คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ได้ออกประกาศฉบับที่ 67 ลงวันที่ 31 ตุลาคม 2566 กำหนดให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2566 ประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้เป็นเวลา 1 ปี กำหนดให้ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ ต้องจำหน่ายในราคาที่ไม่สูงเกินกำหนดนั้น นางสาวกษมาสุดวิชัยนะครับ พาณิชย์จังหวัดลพบุรี จึงบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สุ่มตรวจ ราคาน้ำตาลทรายขาว และน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ในห้างสรรพสินค้า และร้านค้าในพื้นที่ทั้ง 10 อำเภอ พบว่ามีการขายในราคาที่ควบคุม มีสินค้าจำหน่ายที่เพียงพอ มีการติดป้ายราคาสินค้าที่ชัดเจน และคาดว่าสินค้าจะไม่ขาดตลาดครับ
ส่วนในห้างสรรพสินค้าที่มีการจำกัดการจำหน่ายถุงละ 1 กิโลกรัม ซื้อได้ 3 ถุงต่อ 1 ครอบครัวหรือว่า 1 ใบเสร็จนั้น เนื่องจากเป็นการป้องกันผู้จำหน่ายปลีกซื้อไปเพื่อจำหน่ายตามท้องตลาดในราคาที่สูง เพื่อกระจายสินค้าให้ครบถ้วน แต่หากพบว่าผู้จำหน่ายรายใดไม่ปิดป้ายแสดงราคา มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท จำหน่ายเกินราคาที่กฎหมายกำหนด มีจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีกักตุนสินค้าประวิงการจำหน่ายหรือปฏิเสธการจำหน่าย มีโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากประชาชนพบเห็นการขายสินค้าเกินราคาที่ควบคุม สามารถโทรสายด่วน 1569 ครับ